ครับมาดูกล้วยที่สวนครับตามล่าหากล้วยด่างครับหากล้วยด่างบ่มีเลยพี่น้องมีแต่กล้วย กล้วยใต้ไผ่ครับกล้วยใบจิก หลายโพดพี่น้อง หนอกล้วยครับผม หนอกล้วย หนอกล้วยน้ำว้าครับมันตายครับมันมันโซน้ำครับก็เลยต้องเอาไปปลูกที่อื่น ต้องขนหนีไปที่อื่นครับนี่ ผลเห็นบ่ครับผลโซน้ำแล้วกล้วยอื่นบ่เป็นหยังกล้วย แนะนำเลยครับถ้าที่ลุ่มที่ต่ำอย่าให้ปลูกไม่ไม่ให้ปลูกกล้วย ครับผม มาหาขุดกล้วย หากล้วยด่างบ่มีครับผมมีแต่กล้วย กล้วยธรรมดาครับผมกล้วยด่าง ปลูกวัดสวน หากล้วยด่างสักต้นหนึ่งกับบ่มีครับ งึดหลาย มีแต่กล้วยโซน้ำกล้วยยื่นต้น นี่พี่น้องมาเบิ่ง ผลงาน สวนผมนี่แหละครับ สวนตรงนี้ก็ประมาณสองงาน นี่ อืมครับผม มีกระสวนผมเลยครับแหลกกัน แหลกกัน สวนผมก็คือกันสวนผมยาวไว้หอดห่วยคุณ จะว่าแหลกกับเพิ่นสมัยก่อนครับเนาะเราอยากได้เฮือนอยู่กลางหมู่บ้านเนาะก็แหลกกัน นี่มะพร้าว มะม่วง มะม่วงอีหยังดอก มะม่วงหน่อยหน่อย มะม่วงกล้วยมะม่วงแก้วมะม่วงบ้านๆเฮานั่นแหละ ต้นได้ไงก็ตัดทิ้ง ต้นไม้ยืดต้นนี่บ่มีคนมาซื้อเอาจากเทือนี่ตัดเลยนี่ ตัดเห็ดพื้น นี่ผักติ๋วปลานี่ นี่ หากล้วยด่างสำรวจเบิ่ง ผู้ใดตาดีก็แน่มาเอาเด้อกล้วยด่างมีบ่ เบิ่งโอ้ โซน้ำครับน้ำท่วมเนาะสามมือสามคืน สิบอีหยังหยัง แต่ว่าไผ่บ่เป็นหยังดอกไผ่บ่มีโซน้ำดอกไผ่ มักน้ำคักขนาดนั้น นี่ไม้ไว้นี่ โลออกสิปลูกกล้วยหอมทองให้เบิดเลยเพราะว่ากล้วยหอมทองนี่มักน้ำ บ่โซน้ำก็บ่เป็นหยังบ่ไม่เป็นไร คิดให้ดีๆเด้อไผสิปลูกกล้วยน้ำว้านี่ต้องปลูกที่สูงจังคือ แนะนำได้ซ้ำนี้แหละ เดี๋ยวสิหาว่าบ่บ่บอกบ่แนะนำ เห็นบ่นี่นี่ก็ เริ่มโซน้ำเพื่อกันนี่กล้วยน้ำว้านี่ นี่เห็นบ่นี่เอาออกแล้วนี่ มันโซน้ำมันยืนต้นก็เอากล้วย เอากล้วย มาแทนนี่เอากล้วย กล้วยหอมทองเอามาลงแทนครับแล้วก็กล้วยไข่คืออยู่นี่อู้นอแซวเลยนี่ กล้วยไข่ก็มีนะ กล้วยไข่กำแพงเพชร ที่ตามครับถ้าอื่นเขาทางข้างเขาถมสูงโพดเขาถมตะกี้ก็ถมตะกี้ก็สูงเดี๋ยวสวนนั่นเขาถมขึ้นผู้นี้ถมขึ้นผู้นั้นถมขึ้น มีแต่คนเห็นแก่โต สำนีแล้วพี่น้องเอ้ย เอาให้พี่น้องได้เบิ้งครับสำนีแล้วครับพี่น้องนี่หมูนี้มันตำนี่เป็นแองกระทะเลยนี่ นี่ชะอมนี่ เก็บขายสมือนี่ บ่มีแต่คิงไข่เลยอยู่นี่ครับอยากได้คิงไข่กับพุ่นไปเอาอยู่หน้าพุ่นอยู่สวนหลายพุ่น ผมมีกับบักนาวครับสวนป่าพุ่นละ หลายอยู่ อืมกันไป ตอนนี้ก่อน บะเขือแข้งบะเขือแข้งมีบะเขือแข้งบ่ มีบะเขือแข้งบ่นะเบา
โอ้ยบ่เขือแข็งอยู่หน้าจะซี่ซ่าหากบเลย
นะเบาเดี๋ยวปะทูไปไปใส่
เออแล้วไปหน้า
เอาไปหน้าบ่ปลูกปลูกไรบ่ปลูกต้นไม้งามบ่กล้วยกล้วยใบด่างกล้วยน้ำว้าใบด่าง
เออกล้วยกล้วยไม่ยังนี่ อ๋อว่าแต่กล้วยหอมตัว
กล้วยหอมเดี๋ยวนี้บ่เอาออกเอาเอาเอานี่ออกแทน
บ่เดี๋ยวไปปลูกอยู่หน้าบ่
เอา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 แต่ไปปลูกเอาแต่กล้วยน้ำว้าก่อนครับ
บ่
ครับผม ไปไปหน้าบ่หน้ามายัง
บ่บ่ จอยแกเขาจะวัด
ครับครับครับ พี่น้องครับ ญาติพี่น้อง มีหยังก็สารถามสารทุกข์ทุกดิบกัน ฝากพี่น้องสำนี้นะครับ